เดี๋ยววันนี้จบทริปน้าบู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพามาดูความเสีย ของพี่ฮาร์ดบีทที่ได้ขย่ำขยี้เจ้าเขียวอีและเขียวเสวยกันไปนะครับสองคันนี้ยกเครื่องลงมาแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่ามันเป็นอะไรนะครับผมมันพังอะไรนะครับผมฝั่งจานไฟนี่คือฝั่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นมากที่สุดแล้วตั้งแต่ทำรถมานะครับตอนถอดระวังประเก็นจานไฟด้วยนะเฮ้ย เก็นขาดดูด้วยกันว่ามันจะพังไหม ก็ต้องขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายรถหลงทุกท่านวันนี้พบผมอีกแล้วช้างกูอยู่ไหนสอนจอนัมเบอร์วันและอินฟอร์เตอร์บังหรือว่าโลโก้นี้ถ้าใครเห็นโลโก้นี้จะรู้อยู่แล้วว่าพี่เนี่ย เป็นคนที่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับผมในการรับรถเพื่อนกลับมาบ้านด้วย และเพื่อนก้าวไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ จบทริปน้าบู้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพามาดูความเสีย ของพี่ฮาร์ดบีทที่ได้ขย่ำขยี้เจ้าเขียวอีและเขียวเสวยกันไปนะครับหลายๆคนต้องเจอครับใครที่ชอบไปออกทริปและใช้ฝาสี่วาล์วใช้ลูกเวทใหญ่ขี่อย่างเงี้ยนะครับผมทางล่องทางไกลแช่ความคือแช่นานๆน่ะชอบแช่รถอ่ะจะต้องเจอเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับวันนี้ ไม่ได้แอคอาร์สมาร์ทด็อกอะไรนะครับ วันนี้บ้านพี่ คือถ้าใครแบบมองเนี่ยจะเหมือนพี่แบบไม่ร้อนนะไม่หนาวแต่จริงที่นี่เนี่ยตอนนี้ติดลบสามองศานะครับดูจากฟันพี่ได้ ขาวไหมเกาะเหงือกเลยน้ำแข็งอ่ะป้าเดี๋ยวพามาเข้ามา ครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับบ้านของผมเองผมจะพามาให้ความรู้นะวันนี้ถือว่าให้ความรู้ดีกว่าก็น้ำยาก็ยังส่งกันเหมือนเดิมนะครับร้อยสองร้อยบ้านแต่ละวันนะครับผมสามร้อยบ้านสี่ร้อยบ้านห้าร้อยบ้านบ้างแล้วแต่จังหวะ นะครับผมไปเดี๋ยวพามาดูวันนี้ผมก็มายกเครื่องให้ลงดูทั้งคู่เลยก็คือเจ้าคันนี้คือเขียวอีถูกไหม ยกเครื่องลงแล้วตรงนู้นเจ้าคันนี้คือเขียวเอ๋ยนะครับก็ยกเครื่องลงไปแล้วนะครับคนดูก็สองคันนี้ยกเครื่องลงไปแล้วเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเลยว่ามันเป็นอะไรนะครับผมมันพังอะไรนะครับผมเพราะพี่ฮาร์ดขี่เขียวอีขาไปอยู่ดีๆขี่ขี่ธรรมดาแหบหายไปเลยไอ้คันเขียวเอ๋ยขี่ขาขี่กลับตอนซัดไม่เป็นไรนะครับมันเป็นตอนขี่ธรรมดาแหบหายไปเฉยนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรถของฝั่งเสียชัยภูมิเหมือนเดิมนะครับผมเอามาให้เราทำก็เดี๋ยวดูแลจัดการให้คันนี้เขาอยากได้เป็นหกหกชักเจ็ดเพราะเขาเห็นเราวิ่งแล้วนะครับผมเราก็เลยเขาเลยแบบโหมันมันอยากแรงเกินเลเวลนะเขาก็เลยต้องการจัดนะครับป่ะที่จะพามาดูเลยครับนี่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอันดับแรกที่ขออนุญาตเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับผม ป่ะนี่พามาดูสำหรับเจ้าเครื่องตัวนี้นะครับที่น้องๆเห็นคือเครื่องเขียวอีนั่นเองนะครับผมหลายๆคนถามว่าพี่ชักเจ็ดที่อะไรประเก็นขนาดนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าผมใช้ก้านก้านไอแซดความยาวก้านมันจะยาวแล้วก็เสื้อที่ใช้เนี่ยมันเป็นเสื้อประวานนะครับถ้าเห็นเห็นไหมประวานเนี่ยเนี่ยดูนะประวานเป็นอย่างนี้ นะครับมันก็เลยต้องต่อยาวอย่างนี้แล้วพี่ใช้หัวลูกตกสองมิลอ่างงกันดิหัวลูกตกสองมิลวิ่งได้ไงงงปะ เออพี่สร้าง cam ได้ครับสร้าง flow ได้พี่ก็เลยไม่อยากจะใช้หัวลูกสูงเพราะมันชอบไปใส่ฝาเวลารอบสูงๆพี่ใช้รอบเครื่องยนต์สูงมากครับเครื่องนี้เป็นเครื่องเขียวอีโอเคเอาไว้ก่อนเครื่องนี้เป็นเครื่องเขียวเหวยห้าเก้าชักห้านะครับผมที่ได้ยกลงมาแล้วแล้วก็มาแกะให้ดูเรียบร้อยแล้วส่วนอันนี้เป็นรถแข่งนะตลอหกชักห้าเลยใครอยากเห็นว่ารถแข่งใช้ยังไงเดี๋ยวพี่รีวิวให้ดูทีหลังแล้วกันมาวันนี้เราก็มาดูเครื่องตัวนี้กันก่อนแล้วกันอ่ะมามุมนี้แล้วกันเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวพี่จะให้ดูลูกก่อนเดี๋ยวเอาเวอร์เนียด้วยวัดให้ดูชัดเจนต้องวัดชักด้วยไหมวัดชักมันต้องใส่เสื้อใส่เสาวุ่นวายนะมา เปิดเลยพรึม นี่ครับวาล์วชนมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับวาล์วชนไอเสียซึ่งปกติแล้วความเป็นไปได้ที่พี่ทำรถไม่มีโอกาสที่จะวาล์วชนอย่างแน่นอนเพราะพี่หลบวาล์วค่อนข้างที่จะแม่นแต่มันเกิดการชนอย่างนี้มันเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นวัดลูกก่อนนะครับเขียวเสวยลูกนะหนีบแล้วเอาทำไมมันเหลือห้าสิบแปดเองอะ บ้าไปแล้วอ่าห้าสิบแปดจุดห้านะครับก็คือห้าสิบเก้ามิลนั่นเองนะครับผมอ่าหรือวัดที่เสื้อสูบก็ได้นะครับนี่เสื้อสูบ วัดเลยเจาะเห็นไหมครับ ห้าสิบแปดอาตีว่า ห้าสิบแปดจุดเก้า แล้วกันนะโอเคก็คือห้าสิบเก้ามิลสาเหตุทำไมอยู่ดีๆขี่แล้วหายไปเลยที่มันเป็นอย่างนี้พี่จะมายิงให้ดูนี่เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ถ้าเปิดฝามาแล้วเป็นอย่างนี้คาดเดาได้สองอย่างครับหนึ่งโซ่เราลิ้นข้ามแต่เราไม่ได้ทำรถกากขนาดที่โซ่เราลิ้นข้ามเพราะเรามีตัวกดโซ่อย่างนี้ใช่ไหมนี่เป็นตัวกดโซ่แต่งอย่างนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรได้อีกนี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูคลิปนี้ก็จะขอมีสาระคลิปหนึ่งนะครับคนดูก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมพี่ขออนุญาตปรับผมก่อน เพราะพี่หล่อเกินไปยิงเลย นะครับ ไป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  ครับผมอันดับแรกก็ต้องมารื้อจานไฟออกก่อนครับฝั่งจานไฟนี่คือฝั่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องลุ้นมากที่สุดแล้วตั้งแต่ทำรถมานะครับแกะออกแกะไม่ออกค้อนทุบ ค้อนที่ใช้แนะนำให้เป็นค้อนแบบนี้นะนี่อันนี้มันเหมือนมาสอนเด็กทำรถเนี่ย พยายามใช้ค้อนยางหรือว่าค้อนอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เหล็กอะเข้าใจปะเออ เดี๋ยวมันก็ออกอะเคาะไป ออกละเป็นไงกูเก่งปะ ฮึบตอนถอดระวังประเก็นจานไฟด้วยนะต้องลอกมันออกมาด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขาดอ่าโอเคออกมาแล้วนะครับผมเราก็มาดูจานไฟก่อนว่าเอ้ยมันมีอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่าเนี่ยมีรอยสีหรือเปล่าถ้าไม่มีรอยสีก็เกิดจากอะไรเนี่ยครับเราก็มาแกะดูอ่าเห็นแล้วครับหนึ่งหน่วยข้อเหวี่ยงนะครับ mark อยู่นี่แต่ลูกสูบไม่ได้อยู่ตาม mark เห็นไหม mark มันอยู่นี่ mark จานไฟจะต้องตรงกับสลักตรงนี้สลักบนแต่ว่ามันไม่ได้ตรงตาม mark เลยเดี๋ยวผมหมุนให้ดูผมหมุนให้ดูนะ โอ้โหฝืดเลยคนดูอ่าถ้าพูดตรงๆคือตอนนี้ลูกสูบขึ้นสุดเนาะอ่าลูกสูบขึ้นสุดนะเพราะว่าก้านตรงนะครับนี่ครับ mark อยู่นี่ชัดเจนครับ ข้อเหวี่ยงขาดแน่นอน ฝั่งจานไฟ ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง มันเกิดขึ้นได้ครับ เพราะว่าเราไม่ได้เบิกข้อใหม่มาทำนะครับ พอเราไม่ได้เบิกข้อใหม่มาทำความสดใหม่มันไม่มีแล้วนะครับ เราใช้ข้อเก่าทำถ้าอยากให้จบก็ต้องเบิกข้อใหม่ทำโอเคเท่ากับเจ้าคันเขียวเสวยไม่เป็นไรนะครับผม ให้ดูฝาสูบ ฝาสูบผมใช้ประมาณนี้ครับ นี่ ผมใช้ประมาณนี้เลย เกาเบ้าฝาอย่างนี้เลย เกาแม่งสุดขอบเลย ตามที่เห็นเกาสุดขอบเลย ปกติไม่เป็นไรนะครับ ฝาสูบ คันนี้พี่ฮาร์ดบีทขี่พิกัดอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า จี ยี่สิบสี่ ห้า นะ ก็ไปบวกกับชาวบ้านเข้ามาไปขี่รถเล่นกับชาวบ้านเข้ามาเขาก็เห็นกันเขาก็บอกว่าโอ้โหถ้าเก้าชักห้าบ้านเราค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกันครับ อันนี้สำหรับเจ้าเขียวเสวยนะครับผม เขียวเสวยนี่ตอนนี้ไปแบกกับสามร้อยแล้วนะ ไปอยู่กับดงสามร้อยแล้วปะเดี๋ยวพี่พาไปดูเขียวอีต่อ ถ้ากับเขียวเสวยนี่ แขนขาดนะเป็นที่เรียบร้อยไอ้เหี้ยยักษ์แขนขาดเป็นเรื่องปกติแม่งบอกคนดูไป
มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าไม่ขาดอีกตรงนึงมันก็ขาดอีกตรงนึง
ไม่ฟัง
ทำตรงนี้ทำตรงนี้ดีมันก็จะอีกตรงนึง
แต่ที่ไม่ขาดแน่ๆเลยคือก้านนะครับสำหรับคันนี้ใช้ก้านอะไรนะครับ พี่ใช้ก้าน จี ที โอ นะครับสำหรับห้าเก้าชักห้ามาเดี๋ยวจะพามาดูคันนี้ต่อเนื่องเลยเขียวอีนะครับผมมาเดี๋ยวให้ดูเขียวอีเดี๋ยวแต่ผมจะเปลี่ยนเสื้อแล้วผมว่าเสื้อแม่งมันต่อมาเกณฑ์หลายตัวเกินนะผมว่ามันไม่โอเคมา เราก็ต้องมารื้อจานไฟดูเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะทำอะไรทั้งนั้นทั้งมวลเลยรื้อจานไฟดูก่อนเลย ให้มันจบเรื่องจบราวไป บางคนจะไปรื้อหัวรื้ออะไรเลย บางทีมันมันไม่ได้เป็นอะไรนะครับ อย่าไปรื้อมันเลยครับ ถ้ามันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆผมไม่แนะนำให้รื้อเพราะว่ามันมันจะยาว ดูคร่าวๆตรงนี้ก่อน ง่ายๆเอาอีกแล้วตีอีกแล้ว เห็นไหมครับ แค่เคาะมันก็ออกแล้วครับ อย่าไปทำมันรุนแรงมันสงสารมันครับ เฮ้ย
ประเก็นขาด
เปล่า คนดู
อย่าบอกว่า หลุด โอ๊ย
นี่แขนโตแล้วนะ เห็นไหม แขนโตแล้วนะ มันมาขาดตรงที่มันไม่โตอ่ะคนดู โอ้โห โอ้ my god เอาไม่ออกเลย
จะเปื้อนขาแล้วนะ
ฮะ โอ้โห เอาไม่ออกเลยคนดู โอ้โห น้ำตากูจะไหล อันนี้คือ เอ้ย มันก็หมุนได้นี่หว่าเนาะเธอเนาะ นี่มันมีอันนี้อยู่ โอ้โห ลื่นด้วยดูดิ โอ้ ผมให้คนดูดูเลยว่า ต่อให้แขนโต แขนข้างในโต แขนข้างนอกเล็ก ขาดเหมือนเดิม แต่มาขาดตรงเล็ก มีความชัดเจนเป็นไปได้ว่าขออนุญาตปิดโอบน้ำมันเครื่องกันแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะรั่วออกมา มีความชัดเจนเป็นไปได้ว่า <laughs> ก็ละน้อง ห้าก็ละน้องนะครับ ก็ฝากไปด้วยสำหรับใครที่กำลังทำรถหรือว่าอะไร การที่แขวนข้อเหวี่ยงฝั่งซ้ายขาดมันเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่ต้องไปซีเรียส จะเล่นรถทริป จะเล่นรถแช่ อย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ บางคนแขนขาดและเครียดใจเปลี่ยนข้อเหวี่ยงด่าช่างคนนั้นคนนี้ ผมเห็นมาเยอะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ มันไม่มีใครอยากให้มันขาดหรอกครับ มันขาดมันเองครับ ดูดิ ดูรอยมันขาดดิอันเนี้ย เห็นไหม มันขาดมันเอง มันก็แค่นั้นนะครับคนดูไม่ต้องไปคิดเยอะ มันเป็นการถอดจานไฟโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวดูดไง นะครับผมก็ฝากกันไปด้วยสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะหกยักเจ็ด <coughs> อ่ะยังไม่ได้รื้อหัวให้ดูใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวรื้อหัวให้ดูดีกว่าคลิปนี้จัดให้คนดูยาวๆเดี๋ยวรื้อให้ดูเลยว่ามันหกหกจริงเปล่าเดี๋ยวโม้ลูกใหญ่ลูกใหญ่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะคนดูนะ ผมก็ได้ทำการถอดเฟืองออกแล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเฟืองปรับองศานะครับเห็นไหมเป็นเฟืองปรับองศานะผมก็จะต้องปรับทุกตัวนะ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเลยนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไอ้ไอ้น็อตเฮียนี่จำเป็นต้องใส่นะคนดูนะไอ้น็อตข้างเสื้อเนี่ยเพราะว่าทำมันจะทำให้น้าแปนสัมผัสสนิทแล้วก็น้ำมันเครื่องจะได้ไม่รั่วนะครับผมแนะนำว่าให้ใส่ดีกว่าสำหรับใครหลายๆคนที่ทำรถนะบางคนชอบปล่อยมันไว้นะผมว่าใส่ดีกว่านะครับน้ำมันเครื่องจะได้ไม่รั่วนะครับผมยิงออกให้ดูเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา มาแกะเลยดูด้วยกันว่ามันจะพังไหม ฮึบ ไม่พังครับคนดูแต่ว่าแขนไม่ตรงอย่างว่าไม่ตรงแล้วมาดูหัวเลยครับมาดูให้ดูหัวลูกสูบเลยลูกผมจะตกประมาณนี้เลยนะถ้าเห็นขอบปอกนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นขอบปอกไหมลูกผมตกประมาณนี้นะ ประมาณสองมิลกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาประเก็นออกก่อนเดี๋ยวผมจะวัดขอบเสื้อให้ดูว่ารถผมลูกเท่าไหร่บางคนบอกว่าผมชอบเอาผมแอบเอาลูกใหญ่มาเล่นหรือเปล่าไปกับสองจังหวะไปกับอะไรเงี้ยคือผมบอกเลยถ้ารถมันไล่ลงมันวิ่งได้หมดแล้วครับอ่ะนี่ เซตศูนย์เจาะนะ วัดเลยครับ เชาะ อุ้ย อ่ะเห็นยัง เท่าไหร่อ่ะ อันนี้อ่าผมอยู่ข้างหลังได้ผมไหมผมดึงดึงตึงแล้วนะตึงแล้วนะเท่าไหร่
หกสิบห้า
เท่าไหร่หกสิบห้าจุดแปดหกสิบห้าจุดเจ็ดก็คือลูกหกสิบหกมิลนั่นเองนะครับหกสิบหกมิลนั่นเองประมาณนั้นอ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงเนี่ยฮึบ ฮึบอีกรอบนึง
ทัน
อ่ะหกสิบห้าจุดเจ็ดนะครับผมอย่างที่บอกนะครับเขียวอีผมหกหกชักเจ็ดจริงๆนะครับผมแต่ผมใช้เป็นก้าน อาร์ เอ็กซ์ แซด ถามว่าทำไมต้อง อาร์ เอ็กซ์ แซด เพื่อความแข็งแรงนะครับมันก็จะยาวกว่าก้านทั่วไปที่เราใช้กันนะครับมันดีตรงที่มันหนาเนาะเพื่อความแข็งแรงผมว่าจริงๆชักเจ็ดควรใช้นะ อาร์ เอ็กซ์ แซด ผมก็ใช้อยู่นะครับผมสำหรับใครหรือจะเป็นโมโนก็ได้นะแต่ว่ามันก็สั้นนะเธอเนาะ อาร์ เอ็กซ์ แซด ดีกว่านะครับผมเท่าที่คุณหาได้นั่นแหละนะครับแต่ขอแค่ความโตมันหนาๆเพราะรถเรารถแช่นะครับสำหรับเจ้าเขียวอีก็ชัดเจนครับแขนขาดเหมือนกันแล้วก็ข้างบนไม่ได้เป็นอะไรเลยเพราะว่ามันขาดตอนจังหวะปิดแฮ่โชคดีของกูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อที่ที่มาติดตาม Facebook ที่โชคบุตรจันทร์ยังดูอยู่นะน้องๆที่คอมเมนต์ไว้ว่าอยากเห็นพี่ประกอบเครื่องเป็นตัวและอะไรที่พี่เซ็ตเดี๋ยวจัดให้ดูหนึ่งคลิปไป
พี่ขับรถแวนแวนปะขี่ไปทุกสนามจนพวกพี่ต้องคว้าแชมป์อ่ะหกหกชักห้าที่ไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการพี่รู้ว่าพี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังบททีฉันไอ้คนที่ท้าพี่ลองเสร็จแล้วมันดังอีอาร์ตว่ะอ๋อ พี่ออกตัวมันโคตรเท่แล้วน้องมา